สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมา เปลี่ยนมอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ก็คือเครื่องที่ผมซ่อมลูกกลิ้งใบพัดไปแล้วนะครับ เป็น เครื่องซักผ้าเก่าที่ผมได้มา มันจะมีจุดเสียก็คือลูกกลิ้งใบพัด นะครับลูกกลิ้งของใบพัด แล้วก็มอเตอร์เนี่ยรอบมันหายไปนะครับ รอบมันหายไป คือผมก็ไม่ได้ช่างโดยตรงนะครับ แต่ว่าผมก็ดูการซ่อมมาจาก คลิป YouTube ทั่วๆไปนะครับ ผม ดูมาหลายๆคลิปมารวบรวมกัน แล้วก็ได้ทำการแกะมอเตอร์ การแกะมอเตอร์นี่ก็ล้มถังนอนตะแคงลงนะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายกับฝาหลังออกนะครับ ล้มถังนอนตะแคงแล้วก็เปิดฝาท้ายกับฝาหลังออก จะมีดึงฝาท้ายก็ดึงออกได้ แล้วก็ฝาหลังจะมีน็อตอยู่2ตัว แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขันน็อตไว้ ทีนี้ผมได้มอเตอร์มาแล้วครับ นี่คือมอเตอร์ที่ว่ามอเตอร์เสียรอบมันเสียเนี่ย รอบมันตกไป ผมไปให้ช่างเขา ทำมอเตอร์ให้ครับผมทำเองไม่เป็น ช่างก็บอกว่ามันไม่มอเตอร์ไม่ได้ไหม้แต่ว่ารอบมันหายไป น่าจะเป็น ระหว่างขดลวดแต่ละขดนะที่เชื่อมไปหากันนะมันขาด ช่างเขาบอกผมอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็ทำให้ผม แล้วผมก็ซ่อมมาแล้ว ซ่อมมาหมด500 บาทครับ เขาบอกว่าลูกปืนตัวหนึ่งมันมีเสียงดัง จริงไม่จริงก็เราก็พูดตามช่างนะครับ ลูกปืนนี่หนึ่งตัวมันเสียงดัง พร้อมกับที่เขาเชื่อมต่อทองแดงให้เรา500 บาทครับ แต่การแกะ เดี๋ยวก่อน การแกะมอเตอร์มาซ่อมเนี่ย เขาต้องเปลี่ยนน็อต เพราะว่าน็อตตัวนี้เป็นน็อตตัวย้ำนะครับ ตัวที่ล็อก4ตัวที่ล็อกมอเตอร์ไว้เนี่ย มันเป็นน็อตตัวที่เขาย้ำไว้ที่มาจากโรงงานบริษัทของเครื่องซักผ้านะครับ เป็นตัวล็อก เป็นตัวย้ำแต่ทีนี้เขามาช่างเขามาเปลี่ยนเป็นน็อตธรรมดา ที่มีตัวผู้ตัวเมียนะครับ ที่มีตัวผู้ตัวเมีย แต่ก่อนมันจะย้ำนะครับตัวนี้ นี่ครับ มันจะเป็นตัวย้ำทีนี้ก็เป็นตัวผู้ตัวเมีย น็อตธรรมดาเราเนี่ย ครับพอเขาเปลี่ยนมาเนี่ย เขาใส่ใบพัดตัวเนี้ย ใส่ไม่ได้เพราะว่าหัวน็อตมันสูงขึ้นมา หัวน็อตสูงขึ้น เขาก็เลยเอาแหวนตัวเนี้ย มารองตรงแผ่นเนี่ย เพราะว่าตัวนี้มันชนครับใบพัดตัวนี้มันชนกับหัวน็อต คือชนนิดเดียวนะครับเขาก็เลยเอาแหวนตัวนี้รองขึ้นมา รองกับตัวใบพัดตัวเนี้ย หนุนขึ้นมา ก็ทำให้พ้นจาก ไอตัวหัวน็อตแต่ว่ามันไม่ดีครับช่างเขาทำมาไม่ดีเพราะว่ามันจะทำให้มันสายมันเอียงครับมันไม่มั่นคงครับ นี่ครับมันสายมันเอียงไม่มั่นคง ผมก็เลยทำการ ใช้หินเจีย ครับใช้หินเจีย หัวน็อตออก นี่นะครับ หัวน็อต เจียหัวน็อตนี่ออก เจียวให้มันบางๆลงเพราะมันติดหน่อยเดียวเอง ผมก็ทำเจียทั้ง4ตัว ก็โอเคครับ ทีนี้ผมไม่ต้องใส่แหวนรองแล้ว นี่ครับไม่ต้องใส่แหวนรองที่ช่างทำมา คือมันไม่มั่นคง มันไม่เที่ยงตรงนะครับ มันเอียง พูดง่ายว่ามันเอียง ทีนี้ผมก็มันก็ตรงตามเดิมนะครับ คือผมแก้ไขจากช่างที่ทำมา แต่ไม่เป็นไรเสียเงิน500ทีนี้ผมจะมาวัดดู มอเตอร์ว่ารอบมันได้ไหมที่เขาซ่อมมา รอบมันจะได้ไหม การวัดรอบเนี่ยผมเรียนรู้มาจาก YouTube เหมือนกันนะครับ YouTube ได้หลายคลิป ผมรวบรวมมา ผมก็ รู้ว่าเขาวัดยังไง แล้วผมก็ไปซื้อเครื่องตัวนี้มา เนี่ยครับ เครื่องตัวนี้ เครื่องวัดมิเตอร์เขาเรียกว่ามิเตอร์วัดเนี่ยครับ ไปซื้อมา ผมซื้อมาตัว100 กว่าบาทนะครับ ตาม Lazada นะครับ สั่งตาม Lazada ซื้อมา100 กว่าบาท มาทำเองวัดเอง นะครับ ผมจะวัดให้ดูนะครับว่ามันจะได้ไหมช่างเขาจะซ่อมได้ไหมพอวัดเสร็จแล้วก็จะประกอบเข้ากับตัวเครื่อง ว่ามันจะซักผ้าได้ไหม มาวัดกันเลยครับ ครับ ทีนี้ก็ทำการวัดกันนะครับ ผมจะตั้งไอตัวมิเตอร์มาอยู่ที่ตัวคูณ1นะครับ ตามที่ YouTube มันบอกนะครับ นี่ครับคูณ1ทีนี้ ก็แตะไอ้ขั้วเนี้ยไปหากัน แล้วก็ปรับให้มันอยู่เลข0แต่ว่าเครื่องของผมอ่ะ มันไม่ได้อยู่ศูนย์นะครับ มันเกือบศูนย์ไม่ศูนย์ครับ ทีนี้ เครื่องมันอาจจะราคาถูกก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้มันใกล้เคียงกับที่เขาบอก ทีนี้มันจะมี มอเตอร์เนี่ยจะมี3สาย 3 สายระหว่าง เดินหน้าถอยหลัง หรือว่าซ้ายกับขวาเดินซ้ายเดินขวาเครื่องซักผ้าจะเดินทั้งซ้ายทั้งขวา แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนซ้ายขวานะ ไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเราก็จะสุ่มตรวจดูว่ามันต้องมีแหละ เราต้องจะรู้ว่าข้างไหน แล้วทีนี้ เรา เอาซ้ายขวามารวมกันเนี่ย มันจะได้2เท่า ระหว่างเดินหน้าเขาจะให้อยู่ประมาณเลข20หรือ22พูดว่าเดินซ้ายกว่าเดินซ้าย20หรือว่า22เดินขวา20 22แล้วระหว่างซ้ายขวามารวมกันให้มันได้40หรือว่า44ครับ ประมาณนี้ครับเป็น2เท่าบวกกัน เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะครับ มือผมบังกล้องมาเนี่ย เลข20ก็21 22นะครับ ทีนี้เรามาเปลี่ยนตัวกลางกับตัวขวานะครับ ก็ได้20 21 22ประมาณนี้นะครับ มันดิ้นดิ้นประมาณนี้20แล้วกัน ทีนี้เรามารวมซ้ายกับขวาเนี่ย มันจะได้ตามที่ YouTube มันบอกไหม ถ้ามอเตอร์ไม่เสียนะ ลองจิ้มดูซ้ายขวา โอ้ได้40เศษๆอ่ะ โอ้น่าจะเป็น44จริงๆอ่ะ แสดงว่ามอเตอร์ผมจะใช้ได้แล้วเนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะลองประกอบดูแล้วก็เปิดดูว่ามอเตอร์เครื่องซักผ้าจะทำงานได้ดีไหมครับเดี๋ยวลองประกอบกันเลยครับ ครับทีนี้เราจะมาทำการนอนเครื่องซักผ้านอนตะแคงแล้วก็ถอดฝา นี่ฝาหลังนะครับถอดออกแล้วเพราะผมไม่ได้ขันน็อตไว้ ครับ นี่คือ ที่ผมถอดออกไปนะครับถอดไปซ่อมนี่คือสายของ capacitor ครับ capacitor ไม่ได้เสียครับ แล้วก็นี่สายมัน นะครับผมจะใส่มอเตอร์เข้าไปตรงนี้นะครับทีนี้มองเห็นแล้วนี่สายพานอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบมอเตอร์นะครับแค่เราเอามอเตอร์มาใส่แล้วก็ขันน็อต4ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมประกอบเสร็จเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่มอเตอร์ประกอบมอเตอร์ขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ มืดหน่อยนะครับเพราะว่าได้เปิดไฟแล้วตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้ว นี่ครับมอเตอร์ทั้ง4น็อตมอเตอร์4ตัวใส่เรียบร้อยต่อสายไฟแล้วก็ ใส่ตัว capacitor นะชื่อมันผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ capacitor ตอนแรกเขาบอกว่าสาเหตุได้2อย่างหลักๆคือดังตืดตืด เครื่องมันมีปัญหาดังตืดตืดตืดแล้วมอเตอร์ไม่หมุน อาการแรกๆมันนะครับ เวลาเราเสียบ ปลั๊กแล้วก็สตาร์ทเครื่องซักผ้าแล้วจะมีเสียงตอนที่ว่า เครื่องมันจะเช็คผ้าว่าน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย มอเตอร์จะทำงานแต่มอเตอร์ไม่ทำงานมันจะมีเสียงดังตืดตืดตืด มอเตอร์ไม่หมุนแต่มันก็ดิ้นนะแต่มันไม่หมุน ครับสาเหตุเขาบอกว่าอาจจะเกิดเพราะ capacitor แห้งแต่ว่ามันเป็นไปได้ยาก แล้วก็ที่ถัดมาก็คือมอเตอร์มี2อย่างหลักๆแล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็น แผงวงจร ทีนี้ผมได้แก้ปัญหามอเตอร์ไป ที่เอาไปซ่อมเนี่ยแก้ปัญหาไปทีนี้ประกอบเสร็จแล้วเรามาลองดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบเครื่องตั้งเครื่องไปแล้วก็ในที่เหมาะสมแล้วก็จะถ่ายอีกทีครับ ตอนนี้ก็ตั้งเครื่องซักผ้าขึ้นมาพร้อมจะทดสอบแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เครื่องมือผมเตรียมไว้ทำ ครับทีนี้เรามาลองเปิดเครื่องดูกันนะครับ ปิดฝาเลยก็ได้ปิดฝาก่อน ครับปิดฝาลงก่อน แล้วก็เปิดไฟ เปิดไฟ แล้วก็ จะทำการสตาร์ทลองดูนะครับ ว่ามันจะหมุนไหม โอ้หมุนครับ หมุนครับ โอ้โหผมได้เครื่องซักผ้าใหม่แล้วครับ มันใช้งานได้ครับ นี่ครับ ทีนี้จะการปิด ครับอาการเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ตอนแรกก็ดังตืดๆมอเตอร์ไม่หมุนนะครับ แล้วก็ได้ทำการ ซื้ออุปกรณ์
อมที่
ที่ว่ามิเตอร์วัดไฟมาวัดดู ทั้งๆที่ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับไม่มีเลย ลองทำดู เครื่องนี้ ซื้อเป็นของเก่ามาของเก่าราคา150 บาท
มากไงคะอย่าลืมมากสิคะ
บวกกับค่า ซ่อมมอเตอร์ไป500 บาท แล้วก็ค่าซื้อมิเตอร์ตัวนั้นก็150 บาทแล้วกันเพราะมัน159 บาทตีไป150 บาท
เล็กๆสี
รวมทั้งหมดก็
แม่
800 บาทครับรวมทั้งค่าเครื่องมือตัวมิเตอร์นะมิเตอร์เราก็ใช้ได้งานอื่นก็ได้นะ ทีนี้ ราคารวมทั้งเครื่องมือที่ซื้อ มาทำเนี่ย800 บาทสำหรับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้11 กิโลกรัมครับ น้ำหนักที่ซักได้11 กิโลกรัมตอนนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วครับโอ้ภูมิใจมากเครื่องนี้ภูมิใจมากได้เครื่องซักผ้าในราคา800 บาทนะเพื่อนๆถ้ามีเครื่องซักผ้าเก่าๆหรือว่าของตัวเองพังก็ลองทำดูนะครับ ลองแก้ไขดู มันประหยัดได้เยอะนะครับถ้าซื้อมอเตอร์เนี่ยอย่างน้อยๆ 1,400 บาท ผมไปเปิดดูตาม Lazada 1,890 บาทครับมอเตอร์เครื่องตัวนี้นะ 1,890 บาทถ้าให้ช่างซื้อมาให้ก็ประมาณ 1,400 1,500 ยังไม่บวกค่าแรง ผมก็ประหยัดเงินได้เยอะแล้วผมก็ได้รู้วิธีซ่อม ครับขอให้เพื่อนๆลองทำดูนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้ถูกใจยังไงขอให้กดถูกใจกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผมจะได้หาสิ่งใหม่ๆดีๆมานำเสนออีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ